โอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอมันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอมันเป็นของเธอรู้ไหมสัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป แม้ในบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกๆครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป เธอเข้าใจ ให้อภัย คนอย่างฉัน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอโอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป ต่อให้โลกสลายหายไปกับตา ต่อให้ดาวบนฟ้า ลบเดินห่างไกล ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
นี่คือลูกอมนะครับวัชราวลีพลัสครับและก็ตอนนี้แขกรับเชิญคนพิเศษมาแล้วเรียบร้อย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ดีเจเอิร์ธด้วย
<laughs>
เอกกี้เอง
นี่ สวมหมวกหลายใบครับตอนนี้ มีอะไรบ้างครับมีพิธีกร ดีเจ คุณพ่อยัง
ยัง แล้วคุณแม่ยัง นักแสดง
ในแบบนะในแบบ
ในแบบมุกนางแบบ
อ๋อ
แล้วแต่อารมณ์
แล้วตอนนี้เป็นนักร้องจริงๆแล้วพี่เอกห่างหายจากซิงเกิลเพลงของตัวเองนานไหม
โอ้โหนานมากครับประมาณ 5-6 ปี
ครับผม
จากรักไม่มีกฎเกณฑ์
อือหือ
ตอนนู้นแล้วก็เนี่ยข้ามมาประมาณ6ชอบหยุดไง6 ปีแล้วก็มีโอกาสกลับมาทำใหม่
<laughs> ระยะพักร้อนนานนะ
พักร้อนในเรื่องนักร้องนานมาก
อ่าฮะคนที่เธอไม่ยอมรับ
ใช่แล้วครับ
ครับผมนะครับเป็นหนึ่งเพลงจากโปรเจกต์ Club Friday
ใช่ครับที่
ครับผม
พี่เอกกี้ก็ได้รับหน้าที่นะฮะเป็นคนถ่ายทอดเพลงนี้นะครับ
อือหือ ตอนได้ฟังเนื้อร้องเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดีใจมันโดนอ่ะมันเคยเกิดขึ้นกับเราแล้วก็
อือหือ
ดีคือก่อนอื่นก็ดีใจอยู่แล้วที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดเพลงนะฮะจากอัลบั้ม Club Friday อยู่แล้วนะฮะเพราะแต่ละเพลงก็โอ้โหโดนๆทั้งนั้นแล้วก็ศิลปินเขาก็เจ๋งๆนั้นอะไรเงี้ยเหมือนเราก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ดีใจอะไรเงี้ยฮะและยิ่งเนื้อเพลงออกมาแบบนี้เนี่ยโอ้โห
อือหือ อือหือ
ทำไมมันใช่ขนาดนี้
แสดงว่าพอเขาติดต่อปุ๊บโอเคเลย
อ้าว <laughs> ยังไม่ติดต่อก็โอเคแล้วล่ะ <laughs> อะไรคือพร้อมอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสก็ต้องขอบคุณพี่ชอตที่ให้โอกาส
<laughs> อ๋อเหรอเหรอ อ่าอ่าอ่า อือหือครับผมนะครับแล้วก็เนื้อเพลงแบบโดนมากเพราะจริงๆด้วยคำฟังดูตอนแรกคนที่เธอไม่ยอมรับมันดูแบบยังไงแล้วตะกี้ยิ่งไปบอกว่าตรงกับชีวิตเหรอครับ
โอ๊ยแหมจริงๆมันตรงกับคือมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจาก Club Friday อยู่แล้วนะฮะที่มีผู้ฟังโทรเข้ามาส่วนมากอะไรเงี้ย
อือหือ อืม
ก็จะมีเรื่องราวแบบนี้ธีมแบบนี้ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นครอบครัวทางฝ่ายชายฝ่ายหญิงไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือหือ อืมอืมอืมไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของความรักอาจจะเป็นอีกหลายๆมุมมองใช่ไหม
ไม่ยอมให้รักกัน ใช่ หลายๆมุมมองมากเลยนะฮะหรือว่าอีกคนนึงแบบเฮ้ยฉันอาจจะแบบดูไม่ดี
อืม
ฉันไม่เหมาะกับเธอ
ด้วยฐานะหรืออะไรก็ว่าไป
ด้วยฐานะหรือว่าเป็นความลับที่ไม่สามารถเปิดเผยได้
เออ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 
มันมีหลายอย่างมากเลยเอิร์ธซึ่งแบบ
อือหือ คำว่ายอมรับคือมันกว้างมาก
กว้างมากครับก็มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอะฮะ
อือหือ อืม
คือคนที่รักกันแต่ทำไมไม่สามารถยอมรับกันได้ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเฮ้ยเราพร้อมที่ยอมรับคุณเต็มร้อยนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งทำไมไม่พร้อมอะไรเงี้ย
อือหือ อยากให้ อือหือ อือหือ
ต้องใช้ความอดทนมากแค่ไหนเจ็บปวดมากแค่ไหนอะไรเงี้ย
อือหือนะครับแล้วช่วงของการถ่ายทอดอยู่ในห้องอัดเป็นไงอ่ะโหแบบว่า5-6 ปีไม่ได้
feeling อย่างเดียวเลยฮะเพลงนี้คือเราไม่ต้องใช้แบบ
อ่าฮะ
ไม่ต้องเลย
<laughs> ไม่ต้องใช้ power เสียงเยอะ
feeling ไม่ต้อง power หรือว่าโปรเจกต์เสียงประกวดร้องเพลงอะไร
เออเออเออ
อารมณ์ล้วนๆ
อือหือ
เข้าใจเนื้อหาไม่ได้ยากเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้ว
โอ้โห
อย่าให้พี่พูดมากขอพี่หยอดน้ำตาก่อน
แล้วเห็นบอกว่าอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญบอกให้รอติดตามมิวสิกวิดีโอ
โอ้โหอันนั้นต้องรอเลยตัวเองยังต้องรอเลยฮะ
อือหือ
23 เมษายนนะฮะก็ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็
อือหือ เล่นเองด้วยเปล่า
เป็น บอกได้ไหมอ่ะ ขอให้ติดตามดีกว่า
<laughs> เขายิ้มยิ้มแต่เล่นเองเล่นเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเห็นบอกว่าเรื่องที่ถ่ายทอดไอ้เรื่องที่เล่าอ่ะ
คือเป็นอีกรูปแบบ
มันเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวมาก
ทำไม ติดตาม ขอให้ติดตามตอนนี้ยังไม่อยากบอกอะไรอยากให้เซอร์ไพรส์จริงๆแล้วก็
<laughs> อือหือ
23 เมษายนได้ดูแน่นอนถ่ายเสร็จแล้วอยู่ระหว่างการตัดต่อ
อือหือ ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมเลยอีกเรื่องราวหนึ่งของจากที่คุณเคยได้ชม MV จาก Club Friday แต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง นี่จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่คุณไม่เคยเห็น
อือหือทั้งที่ความจริงตอนแรกแบบตอนของลีเดียนี่ก็แบบ3คู่3เรื่องนั้นก็แบบพิเศษแล้วนะอันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามพิเศษขึ้นไปกว่าเดิม
ครับ เรียกว่าหยุดยังไม่ได้อะอัลบั้มเนี้ย <laughs> หยุดยังไม่ได้
นี่ไหนๆมาแบบไม่ยอมรับทั้งที ครับผมมีแต่คนบอกว่าคือจริงๆนะตอนแรกที่ได้ฟังเพลงเนี่ย ได้ฟังมาแบบสักพักเลยนะแบบว่ามีแบบคือมันจะยังไม่สมบูรณ์แบบนี้
ยังเป็น demo ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมนะครับพอบอกพี่เอกร้องโอ้โหแล้วแต่ละคนก็จะช่วยกันตีความเลยจริงๆถ้าเป็นผู้หญิงร้องก็จะเป็นแบบนึงพอเป็นพี่เอกร้องมันก็จะเป็นมุมมองที่แบบกว้างขึ้น
ครับผม
กดดันบ้างไหมอ่ะ
ไม่นะคือเราทำอะไรเราก็ทำด้วยความสุขแล้วก็เราก็ทำเต็มที่เพราะนั้นคือไม่ค่อยได้คาดหวังอะไรแค่ว่าเราทำแล้วเรารู้สึกมีความสุขแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดเพลงที่น่าจะเป็นอารมณ์ที่ตรงกับหลายๆคนเหมือนเป็นเพื่อนเขาเวลาที่เขารู้สึกแบบนี้เขาก็อยากจะฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือหือ อือหือไม่กดดันเลยนิดนึงเพราะว่าทั้งแบบไล่มาตั้งแต่เพลงแรกมาจนถึงแบบว่า
ดังทุกเพลงเลย
ดังทุกเพลง
กดดันไปก็เท่านั้น
<laughs> แต่นายให้มาก็ต้อง
ครับก็ดีๆแล้วก็ขอบคุณพี่ชอตด้วย
โอเคเต็มที่ อือหือครับผมนะครับฝากไหมอ่ะฝากทั้งในแง่ของการดาวน์โหลดติดตาม
ก็ฝากติดตามนะครับก็ถ้าชอบก็ขอที่ชิลด้วยนะครับเพลงนี้คนที่เธอไม่ยอมรับนะฮะแล้วก็ขอเยอะๆนะทุกช่วงเลยก็เปิด
อือหือ เดี๋ยวจะแน่นอนมั่นใจว่าแบบไม่เกินอาทิตย์2อาทิตย์จะเข้าชิวชาร์ตแน่นอน
โอ้ยดีใจถ้าเข้าชาร์ตก็จะดีใจมากๆแล้วก็ติดตามมิวสิกวิดีโอนะฮะตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วน่าจะหลังสงกรานต์ประมาณ23เมษายนน่าจะได้ชมกันก่อนหน้านี้น่าจะมี teaser ให้ดูกันก่อน
อือหือ อือหือ ก็คือให้ไปมีความสุขกับสงกรานต์
ใช่
เดี๋ยวจะกลับมามันจะเศร้าแน่นอน
แล้วค่อยกลับมารับสภาพกับชีวิตต่อไป
<laughs> ไม่ยอมรับหลังสงกรานต์ไปสาดน้ำกันให้ชุ่มฉ่ำก่อน
ใช่ครับแล้ว
และที่สำคัญคือตอนนี้เดี๋ยวเปิดให้ฟังแล้วก็ดาวน์โหลดได้แล้วใช่ปะ
ก็ได้แล้วครับ
อือหือ
เต็มระบบจริงจะเป็นวันศุกร์นะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็พอดาวน์โหลดได้นะครับที่ดอกจันกดดอกจัน1231065
ครับ ครับ
แล้วโทรออกนะครับอย่าลืมโทรออกนะจ๊ะ
<laughs> สำคัญตรงนี้กด 1
บางคนบอกเอ๊ะทำไมไม่มาสักที
ดอกจัน 1231065แล้วก็รออยู่เฉยๆทำไมไม่มาบางคน1231065วาง
ใช่ วาง
กดวาง
กดวางอันนี้กดโทรออกนะจ๊ะ
ครับผมนะครับแล้วก็ที่สำคัญติดตามอัปเดตได้ทั้งหมดแล้วก็รวมถึงความคืบหน้าของเรื่องของ มิวสิกวิดีโอเรื่องของเพลงอะไรยังไง
ครับ หรือว่าเราจะได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมกันอะไรยังไงสมมติไปต่างประเทศก็เรียกได้
อือหือ นี่ ข้ามคืนได้เหรอ
<laughs> ไม่รู้ <laughs> พูดไปก่อน
เอาเคลียร์งานตัวเองให้รอดก่อนด้วยนะ
เออจริง
ครับผม facebook.com ครับ /gmm
GMMA Page ครับ
ครับผม GMMA ก็คือเพจนะไป search กันได้เลย
ครับผม
นะครับผมนะครับแต่ว่าจำเบอร์นี้ไว้ก่อนดอกจัน1231065มั่นใจว่าต้องชอบแน่นอนมีให้ฟังเต็มๆให้โยนเข้าเพลงตัวเองแล้ว
ครับ โอ้ย โยนเข้าไปตัวเองก็ตื่นเต้นนั่นแหละเอาเป็นว่า ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ alert แล้วก็ดีใจนะฮะที่ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงนี้และเชื่อว่าน่าจะโดนใจหลายๆคนนะครับก็คนที่เธอไม่ยอมรับครับ
ก็เป็นคนที่เธอไม่ยอมรับแต่เป็นคนที่เธอบอกว่ารักแล้วฉันนั้นควรจะทำเช่นไร ได้แต่มองเธอแบบนี้ทั้งที่เราคือคนรักกันแต่เป็นความรัก ที่เป็นความลับข้างในหัวใจ ได้แต่รักได้แต่รอโดยที่ไม่รู้ว่านานแค่ไหน รักเราจะเปิดเผย